สอนวางเป้ายิงหัวแพทใหม่ล่าสุด อัปเดตล่าสุด และการตั้งค่าแบบละเอียดดูจบติดหัวแน่นอน
I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out. Over and out. My future needed clarity, so I could see how.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ช่อง mark tv ครับว่าจะมานะครับสอนวางเป้ายิงหัวนะคนก็
Okay.
จะเป็นการสอนวางเป้าแบบละเอียดนะครับคนก็จะเป็นแพทใหม่ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะครับคน เราจะมาสอนวางเป้านะครับ เน้นการวางเป้านะครับ และเราจะแถมการตั้งค่านะครับ เป็นการตั้งค่าในเกมทุกรูปแบบนะครับ เราจะสอนการตั้งค่ามองรอบอะไรต่างๆนะครับคน แล้วก็เป็นการตั้งค่าพื้นฐานนะครับคน ก็ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง 6,000 ซับด้วยนะคนไปอย่าลืมไปดูการตั้งค่าเราไปดูการวางเป้าก่อนนะคน เราลองเปลี่ยนกันดูนะครับคนเดี๋ยวเราจะมาวางเป้าก่อนที่เราจะไปดูการตั้งค่านะคน ไปดูเลยครับทุกคน ก็เข้าไปในเกมนะครับสำหรับการตั้งค่านะคน ก็มานะครับทุกคนเราเข้ามาในนี้นะครับ เราจะซื้อปืนนะครับคนก็เป็นปืน M187 นะครับคนตรงนี้นะครับ แล้วก็ซื้อปืน Desert นะครับคน ตรงนี้นะครับปืนยาวนะครับ เป็นปืน RSVD นะครับ เป็นปืนสไนนะครับทุกคน ก็อันนี้เป็นปืนนัดเดียวเหมือนกับ Desert นะครับเอาเป้าด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ เราสอนมาทุกคลิปนะทุกคน ก็เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นนะครับทุกคนแบบตัว J นะครับ มันก็จะติดหัวง่ายนะครับคน เอาเป้าวางไว้ข้างหัวลากขึ้นลากลงนะครับคน เราลองโดดยิงดูปุ๊บนะครับคนก็ลองยิงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้ปรับ DPI เลยนะครับคน ผมแบบว่าตั้งค่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบมือถือนี่คือแบบว่าไม่ได้ปรับ DPI นะครับคนไม่ได้เพิ่มความเร็วหน้าจอนะครับคน ก็เป้าด้านข้างลากขึ้นนะครับคนก็เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นก็จะเหมือนตัว J นะครับ ลากขึ้นปุ๊บเอาไว้ใกล้ๆหัวแล้วก็ลากขึ้นนะครับ หรือว่าไว้กลางตัวลากขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าลากได้นะครับ แต่แนะนำนะครับสำหรับแพทใหม่ล่าสุดมันจะลากติดหัวยากขึ้นกว่าแพทเก่านะครับคนก็แนะนำว่าเป้าด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับคนใช้สูตรเดิมนะครับคน หรือว่าจะเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับคนเดี๋ยวเราจะลองปืนลูกซองนะครับ เป้าด้านข้างลากขึ้นเห็นไหมครับคนก็ลูกซองเป็นปืนที่ติดหัวง่ายกว่าปืนอื่นนะครับคนที่เรายกตัวอย่างมาก็ปืนลูกซองติดหัวง่ายสุดในปืน ถ้าเทียบกับปืนนัดเดียวนะครับคน ก็เอาเป้าด้านข้างลากขึ้นนะครับห่างๆตัวนิดนึงนะครับคนลากขึ้นตรงๆนะครับคนปึ๊บเหมือนขีดถูกนะครับคนแล้วมันติดหัวง่ายแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วนะครับการวางเป้าไม่ต้องวางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับคน ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ สถานการณ์จริงก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ แน่นอนว่าเราไม่ต้องใช้สูตรที่ตายตัวนะครับ แต่หลักๆก็จะมีการวางเป้าคล้ายๆกันนะครับ คือเป้าด้านข้างลากขึ้นนะครับ ติดหัวง่ายที่สุดนะครับคน ก็มันจะเป็นการวางเข้าเป้ากรอบสี่เหลี่ยมทุกด้านนะครับคนเอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ อันนี้เราลองในโหมดแบบ นี้นะครับคนเห็นไหมครับคน เป็นโหมดแบบว่ายิงนะครับคน นี่โหมดซ้อมยิงจับเวลานะครับ เป้าด้านข้างลากขึ้นปุ๊บเห็นไหมคนก็ติดหัวง่ายนะครับคน นี่ลองลากดูนะครับปึ๊บลากขึ้นนะครับคนก็ยังติดหัวเหมือนเดิมนะครับคนอาจจะติดตัวนิดหน่อยนะครับคนเป้าด้านข้างลากขึ้นปึ๊บจังหวะลากของผมลากอย่างนี้นะครับถ้าศัตรูเดินไปด้านซ้ายก็ลากไปด้านซ้ายนะครับศัตรูเดินไปด้านขวาก็ลากไปด้านขวานะครับคนแล้วแต่นะคนมันสถานการณ์จริงมันก็จะแตกต่างกันนะครับระยะจูบมันก็จะลากยากกว่านะครับก็แค่ให้ลากแรงขึ้นนะคนนี่ครับคนเอาเป้ากลางตัวลากขึ้นแรงๆนะครับคนระยะไกลๆอย่างนี้ก็ว่าไปเลยนะครับคน ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวแบบละเอียดนะครับ ก็เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันนะคนก็การตั้งค่าพื้นฐานนะครับคนก็การตอบสนองนะคนมองรอบนะคนก็แนะนำนะครับให้ปรับประมาณ100หรือ95หรือ90ก็ได้นะคนแนะนำนะครับก็ปรับประมาณ95ก็ยังดีนะครับลดลงมานิดนึงนะครับไม่ต้องปรับ100ก็ได้นะครับเผื่อลากแรงเงินเผื่อมันจะเลยหัวนะคน เนี่ยคนก็ปรับประมาณ95ส่วนกล้องเล่นดอกนะครับคนก็ปรับประมาณ90นะคนแล้วก็ scope 2นะครับคนก็ปรับประมาณ75นะคนแล้วก็ scope 4นะครับคนปรับประมาณ66กำลังดีนะคน ส่วนลำกล้อง sniper นะครับคนปรับประมาณ60นะคนใครอยากจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นแล้วแต่นะคนก็มุมมองสลากก็ให้แบบปรับประมาณ85นะคน ก็สำหรับการตั้งค่าการควบคุมนะคนก็ ช่วยเล็งให้เปิดปกติปุ่มซ้ายแสดงตลอดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิดนะครับคน reload ด่วนก็ให้เปิดด้านบนเหมือนเดิมทุกอย่างนะคนก็ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับเปิดหมดเลยนะครับคนก็นี้นะครับด้านล่างนะครับคนโหมดวิ่งอะไรต่างๆเหมือนเดิมเทคนิครับเป็นค่าเริ่มต้น kill feed เป็นแบบเดิมสาระความเสียหายก็เป็นแบบเดิมนะครับเปลี่ยนปืนอัตโนมัติก็ให้เปิดนะครับคน ต่อไปนะครับเอฟเฟกเป็นคลาสสิกมืดไม่แสดงเลือดแล้วแต่นะครับมุมมองสลักก็ให้เปิดนะครับคนก็ต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มยิงของผมนะครับปุ่มยิงขวาของผมนะครับปรับประมาณ67นะครับผมแนะนำนะครับให้ปรับประมาณ 70-80 นะครับคนสำหรับการตั้งค่าปุ่มยิงขวานะครับอันนี้คือแบบปุ่มสับปืนธรรมดาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ปุ่มนั่งอยู่ตรงล่างๆนะครับอันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนแล้วก็นี่ครับเป็นปุ่มไอวอลครับใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับคนก็นี่ครับปุ่มยิงของผมนะครับปรับอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับอันนี้ปุ่มวิ่งแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มยิงซ้ายนะครับคนประมาณนี้ส่วนด้านบนนะครับเป็นปุ่ม scope นะครับคน scope อยู่ด้านบนขวานะครับด้านบนซ้ายนะครับคนก็อยู่กับไอวอลนะครับคน ก็นะครับคนสำหรับปุ่มกระโดดนะครับคนกระโดดอยู่ด้านบน ขวานะครับคนก็ปุ่มกระโดดนะครับคนก็ผมเล่นแบบควบคู่กับปุ่มไอวอลนะครับใช้เล่น4นิ้วนะครับก็เป็นปุ่มนิ้วชี้นะครับทั้งไอวอลปุ่มกระโดดนะครับคนก็นิ้วชี้ซ้ายขวานะครับก็มันอยู่สลับกันครับคนอยากจะเล่นตามปรับกันได้นะครับลองไปเล่นกันดูก็ได้นะครับคนสำหรับปุ่มยิงของผมนะครับคนก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับสำหรับแพทใหม่นะครับการตั้งค่านะครับเปลี่ยนไปเยอะนะครับตั้งแต่ เรื่องของตัวอักษรต่างๆเปลี่ยนไปหมดนะครับคนระบบต่างๆนะครับก็นี่ครับการเก็บของอัตโนมัติก็ไม่มีอะไรนะครับแนะนำให้เปิดเร็วไปหมดนะครับแล้วก็ โหมดแข่งขันแบบทีมก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีความสำคัญให้ปรับนะคนก็ปรับตามใจนะคนความสำคัญในโหมดแข่งขันแบบทีมนะคนก็จะมีให้ปรับอย่างนี้นะคนแล้วแต่นะคนมันก็จะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับการตั้งค่ากราฟิกนะคนก็กราฟิกแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่า ปรับภาพสูงมากๆนะครับ มันอาจจะ lag ได้นะครับ แนะนำให้ลดลงมา แต่ถ้าใครแบบมือถือลื่นมากให้เปิดให้สุดหมดเลยนะคนเปิดให้หมดเลยสำหรับใครที่แบบว่าเล่นระดับสูงได้ แต่เปิดสุดไม่ได้นะครับ ให้ปิดไปหมดเลยนะครับทุกคนปิดให้หมดทุกอย่าง Shadow อะไรต่างๆนะครับ หรือถ้าใครเล่นไหวนะครับ ให้เปิดเป็น frame rate ขั้นสูงนะคนประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าระดับสูงต่อไปมาตรฐานนะครับ ใครที่เล่นระดับสูงไม่ได้ให้ปิดเป็นทั่วไปนะครับสำหรับมาตรฐานหรือราบรื่นนะครับ ก็ให้ปรับเป็นขั้นสูงก็ได้นะครับคนถ้าใครเล่นไหวนะครับคนก็มีมานะครับสำหรับการตั้งค่ากราฟิกนะครับ ก็เสียงก็จะมีการตั้งค่าเสียงตัวละครนะครับ คนเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าเสียงนะคนแล้วก็ต่อไปนะระบบสั่นนะครับ ถ้าใครอยากจะเปิดนะคนก็จะมีแบบว่าการเดินการสังหารการสับปืนการอะไรต่างๆ ก็มันจะมีให้ปรับมากมายนะคน ซึ่งอันนี้มันจะสั่นปรับตามตั้งค่าตามใจนะคน เนี่ยครับคนก็ ลองยิงเนี่ยครับคนลองกดเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดหลายแบบนะครับ แต่มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้ปิดไปเลยนะคนสำหรับการตั้งค่าระบบเสียงนะคนก็มีมานะสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนก็เราลองเปลี่ยนสไตล์คลิปนะครับ เราลองเอาการตั้งค่ามาไว้ท้ายสุดนะคนก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ จะดูการวางเป้ายิงหัวมากขึ้นนะคนเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการเล่นจริงๆนะคนสำหรับการวางเป้านะครับคลิปนี้เราจะเน้นสอนวางเป้านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็อาจจะมีการตั้งค่าที่ไม่ละเอียดเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคน
I like your taste in tunes and everything you ooze, your tempo of your beat, you bleed melody. No one can control that old time rock and roll, the rule of gravity. And hey, can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms, wash it all off in the river of your heart? There's a million different songs that I learned to sing, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.